กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี บ่าวอุบลครับ มื้อนี้บ่าวอุบลจะทำการตีปลาครับพี่น้อง อย่างที่บ่าวอุบลเคยลงคลิปบอกไว้ครับ มาครับพี่น้องมาติดตามชมบ่าวอุบลไปพร้อมกันครับ ก่อนอื่น เขามาชมแล้วรับรบกวน กดติดตามกดถึกใจกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอุบลในเด้อครับ ไปครับ ก่อนอันดับแรกเด้อก่อนจะทำงาน ล่มปลาตีปลาที่เป็นเชิงเขาปลาเขาแบบนี้เขาควร ทำการยกมือย่อขอขมาไหว้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จุดธูป ได้ก็ดีครับ หากว่าจุดธูปบ่ได้ก็ยกมือ บ่มีธูปจุดก็ยกมือขอขมาล่าไหว้เพิ่นก่อน มาครับพี่น้องบ่าวอุบลจะทำการล้มไม้ต้นไม้ต้นแรก ที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหน้านี่ครับ เพราะว่าบ่าวอุบลจะทำการไล่จากฝั่งนี้ไป มือใหม่เบิ่งไว้เด้อครับเด้อบ่าวอุบลสิแนะนำแนะแนวครับ อันดับแรกเบิ่งทิศทางลมกันครับ ลมโอนลมโอยไปทางไหน ทิศทางพัดไปทางไหนครับ สังเกตยอดไม้ปลายหญ้าก่อนครับ ว่าลมพัดไปทางไหน เขตนี้บ่าวอุบลจะทำการล้มและดันเข้าไปในป่าเด้อครับเด้อเพราะว่าไม้ที่ทำการตีนี่ ต้นไม้ต้นน้อยต้นใหญ่ก็แล้วแต่ครับเป็นเขตพื้นที่ของ เอ่อกรมป่าไม้เพิ่น เพิ่นอนุญาตให้ล้มแต่เพิ่นบ่ให้เอาออกครับ การยุ้มต้นไม้น้อยเขา อย่าลากมากเด้อพี่น้อง จิ้มลงไปแล้วก็ ดึงเหงาอย่างเดียวครับบางต้น หากเหนียวหากนั่นบ่ออก เคลียร์ต้นน้อยก่อนครับเพื่อเฮาสิแนมเห็น โคน เห็นเงาต้นใหญ่ หาก มันสะอาดตาก็ทำงานได้ง่ายครับเอาต้นไม้ต้นน้อยออกก่อน แล้วตามต้นด้วยต้นใหญ่เด้อเอาต้นน้อยออกก่อนครับ เพื่อจะได้ แนมเห็นง่าย เคลียร์ออก ลงหูลงตาจังหน่อยครับ นี่จะเป็นต้นแรกนะพี่น้องที่พี่น้องเห็นอยู่ครับ อันดับแรกถ้า เอาล่อง เอาบุ้งกีดันก่อนครับถ้าดินมันอ่อน มันอาจจะล่มง่ายๆครับ นะไปอยู่ครับ ตอนดันจะดันกลางนะครับไม่ดัน ตรงโค่นใกล้ๆโค่นแต่ดันกลางอาจจะหักพับมาใส่เจ้าของได้ได้ครับ ดันดันโค่น ถ้าก็ค่อยดันครับ อย่าดันสูงครับดันสูงอาจจะหักดันตามไปก็อาจบ่มีแห้งดันพอประมาณเด้อพี่น้อง ดันให้เขาโน้มลงครับ แล้วก็กดครับ เพราะว่าวิธีนี้มันจะทำให้ต้นไม้ล้มซ่าลงครับ ถ้าเกิด เขาขุดเงาต้นไหนต้นใหญ่ก็จำเป็นต้องขุดเงาเนาะเพราะว่าดันบ่ไปแต่ถ้าต้นที่ดันไปให้ดันทั้งทีบ่ต้องขุดเงาครับ เขาสีสามารถดันได้แบบนุ่มนวลต้นไม้จะบ่ลงแบบร่วมทีเดียวนะพี่น้อง แล้วเมื่อต้นไม้ล้มลงแล้ว ถ้าดันรากได้ก็ดันครับถ้ายังดันบ่ได้ขุดเงาก่อนเด้อ ขุดรากออกให้ร้อยก่อนครับ ขุดหากที่ยังฝังอยู่ บางต้นใหญ่ครับ อาจจะมีหากฝังลึก เขาบ่สามารถดันได้เลย บ่าวอุบลจะ ยู่ หรือว่าดันนั่นแหละครับ ดันไปให้มันเข้าไปในป่านะครับแต่ตอนนี้ยังไปบ่ได้พี่น้อง ต้องทำการเฮ็ดให้หากมันขาดก่อนครับ ถ้าหากขาดเขาก็ดันได้เนาะ โอเคครับน่าน่าจะรุดแล้ว ต่อไปทำการดันครับ หากเขายืนใกล้มันจะดันบ่ไปเด้อพี่น้องเพราะว่าแห้งบูมมันบ่พอครับ ให้ถอยจังหน่อยครับมือใหม่ ที่ได้ฮัดดันฮัดล่มต้นไม้ครับ ให้ถอยจังหน่อยเห็นบ่ ดันไปแล้วเห็นบ่ ยกขึ้นให้รากมันหลุดออกครับหลุดออกจากพื้นดินครับ แล้วทำการดันพี่น้อง ดันโดยใช้แห้งแท็กซอยครับ ดันขึ้นไปในป่าหุ่นเพนบอกคนทางไว้ เพราะว่าบ่สามารถเอาออกได้ครับ ถ้าเขาใส่แห้งดินแห้งบูมดีดมันอาจจะบ่พอหรือถ้าหนักมากๆอาจจะเฮ็ดให้สายแตกได้ครับ ต้องใส่ทั้งสองส่วนเด้อพี่น้อง ทั้งส่วนที่เป็น แท็กแห้งแท็กซอยครับแล้วก็ แห้งบูมซอยกันครับ ก่อนจะเดินเข้าไปถ้าเขาดันยังบ่สุดเขาจะดันบีกเนาะเขาต้องเคลียร์พื้นที่ที่เขาจะเดินเข้าไปก่อนครับ เคลียร์ออกเด้อพี่น้องอย่าให้มันมีซี่มีเดมีโดขึ้นมาเด้ มันอาจจะเข้าไปแท่งโตรถเขาได้ครับ ทั้งที่อาจจะเป็นไต้ท้องหรือว่าตูดหรือว่า อิหยังก็แล้วแต่ครับ แท่งออกก่อน ต้นไม้ต้นน้อยๆเคลียร์ออกให้โล่งหูโล่งตาคือเบาบนบอกครับ ถ้าต้นไหนบ่ขาดเขาก็ เฮ็ดให้มันขาดก่อน เมื่อขาดแล้วทำการยู่ไว้นั่นแหละครับ บ่ยากเกินครับ ต้นพื้นที่หม่องนี้อาจจะลำบากจังหน่อยเพราะมันเป็นเขา เบาบนต้องทำการดันให้พ้น เนื้องานที่เบาบนจะเฮ็ดครับ เบาบนจะเฮ็ดทาง เพิ่นสั่งให้เฮ็ดทางนี่ ต้อง ดันขึ้นไปเลยครับเพราะว่า อนาคตอาจจะเกะกะภายหลัง ดันได้ดันขึ้นไปเลยเนาะดันออกจากพื้นที่ที่เขาทำงานนั่นแหละ เมื่อถอยก็ค่อยๆถอยครับเพราะว่าพื้นที่มันลาดชัน ถอยเพื่อจะเอาต้นไม้ครับ ถ้าต้นไม้มันทับซ้อนกันหลายต้น ถ้าเอาข้างในได้ก่อนก็เอาข้างในครับ มันมีต้นซ้ายมือของบ่าวบนนี่เห็นบ่ครับ ต้นน้อยต้นน้อยน้อยน้อยนี่ก็อยู่ข้างนอก ถ้าเอาออกก่อนมันก็จะลำบากในการทำงานต่อไปครับ ให้เอาต้นที่อยู่ข้างในก่อนครับเห็นบ่ ต้นปลายอยู่ปลายเมื่อกี้บ่าวบนต้นบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ ทำการปีนขึ้นไปเอาล่มล่มลงก่อนครับ บ่าวบนจะปั้นทางครับเพราะว่า มันเป็นพื้นเขาลาดตอนนี้ก็ต้องเฮ็ดช่วงนี้ก่อนครับเนื่องจากยังบ่สามารถปรับเป็นทางขึ้นไปยืนได้ครับ ถ้าลากลาดชันมากๆบ้าบ้าบนอยากขอแนะนำพี่น้องระวังน้ำเนื้อครับเด้อมันอาจจะ เฮ็ดงานยากหรือว่าอาจจะหงายท้องหงายหลังได้ครับ ยิ่งสั้นมากๆนี่ตอนเขาดันยังยิ่งลำบากครับ เบิ่งครับ คันบ่ไหวเอาก็ถอยก่อนพี่น้อง อย่ายก